ครับผมตอนนี้ก็มาตำแตงครับนี่แตงสามหน่วยใหญ่ๆนี่ตำเบิดเลยชามใหญ่ๆจัมโบ้ใส่มะเขือเทศ นี่กับมะนาวไปเก็บมาจากสวนกำลังสุกๆพอดีเลย
อีกหน่วย
นี่เนาะใส่หัวกระเทียมลงไปสามเงียงครับนี่สามเงียงใหญ่ๆมาใส่พริกสุกครับมื้อนี้ตำแตงใช้พริกสุก
อีก
แต่ก่อนทุกทีตำก็จะใส่พริกแห้งเนาะ
พริกนี่แหละ
ก็ตำสลับกันนะครับแต่มื้อนี้อยากกินพริกสุก ใส่ลงไปเลยจัดเผ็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 ดนี่ตามใจชอบ เต็มที่ ตามหิวมื้อนี้ครับ
เผ็ดบ่ เผ็ดโพดบ่
อีกสักเม็ดสองเม็ดพอดีจะได้เผ็ดเผ็ดนัวนัว
เผ็ดโพดว่านี่
พอดีชอบเผ็ดตำลงไปให้เข้ากันครับที่นี่ กับหัวกระเทียม ได้กลิ่นหอมหอมฉุนฉุนของกระเทียมเนี่ย ตำแตงตำแตง นี่ครับพริกปาดโท นึกว่าจะน้อยบ่น้อยตัวนี้ หลายขนาดนี้แหละชอบเลยแห้งเผ็ดแห้งดีครับนี่
โตดมันดัง
นี่มาใส่น้ำปลาร้าของแซ่บของนัวขึ้นอยู่กันนี้น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนี่ใส่ตอนลงไปหน่อยนึงเนาะตอนหน่อยๆนึงดอก แต่ผมชอบผมมักนี่มักน้ำปลาร้าเนาะจะได้กินง่ายๆเนาะนัวนัวหยอดน้ำปลาร้านี่จะได้บ่มีก้างติดคอเนาะ ถ้าใครชอบฉีกตอนปลาร้านี่ก็ตามใจเนาะครับ นี่ใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานลงไป
ว่าน้ำตาลนั่น
ใส่มะนาวลงไปหน่วยใหญ่ๆนี่ จะได้มีความเปรี้ยวนี่มักเปรี้ยวๆ
ใส่เบิดนี่ติ
ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวเข้ากันดี นู่นเลยครับ นะเท่านี้พอดีแล้วนี่ พอมะนาวเขาก็สุกงอมพอดีแล้วความเปรี้ยวน้ำมะนาวเขามีหลายอยู่แล้วเนาะ
เอาละ
นี่ก็ใส่ผงนัวลงไป <laughs> ตามชอบเนาะครับผมถ้าบ่ชอบก็บ่ต้องใส่เด้อนี่เนาะเนาะตามปาก ตามใจตามหิวแต่ละคนเนาะ นี่ใส่มะเขือเทศลงไปน้ำนี่ครับ ใส่ลงไปจักสองหน่วย ได้มีความแซ่บความนัวขึ้นมานี่ผสม
หน่วยกับพอ
ให้เข้ากันทั่วครกเลยหน่วยใหญ่ๆครับนี่ หน่วยใหญ่กำลังพอดีพอดีนั่นแหละบ่ได้ใหญ่ซ้ำกับปั้น
น้ำปลา
นี่ตำให้เข้ากันครับโขกโขกโยกโยกให้ทั่วครกครับ นี่มาใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มความเค็มพอแซ่บพอนัวพอนี่จวดจวดจวดเลยครับ ใส่แตงลงไป นู่นเลย แต่แตงหน่วยใหญ่แบบนี้เหมาะสม กับการเอามาตำแตงครับนี่เหมาะเหมาะสมสำหรับเอามาตำ
ไม่ใหญ่
นี่ครับก็จะได้กรอบๆเนาะแตงหน่วยใหญ่นี่เขาจะมีความกรอบ บ่ได้เละเหมือน แตงน้อยๆบ่อ่อนคือแตงน้อยเนาะนี่ เอามาตำนี่แซ่บขนาดเด้อ สามหน่วยใหญ่ๆนี่หน่วยใหญ่ซ้ำสากนี่นะครับนี่สามหน่วยเลยนี่ ป๊าดเกินครึ่งครก เกือบเต็มครกเลยครับ ดู ได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับผม ชวนหิวชวนหิวเลยที่นี่สีแดงจัดจ้านเลยนี่แซ่บนัวแซ่บนัวนำกันครับผมมือนี้
กัน
มามาชิมรสชาติแซ่บนัวพอดีหรือยัง นุ่นแล้วครับ
เหนียว
อืม แซ่บนัวแซ่บนัว
พอยัง
พอดีครับ พร้อมเทใส่จานพร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับผม นี่ยกครกเทเลยครับโอ้โหแม่
แม่
สุดยอดสุดยอด
หลายแต่
เต็ม ชามบิ๊กบิ๊กชามจัมโบ้เลยครับผม
เนี่ย ไม่เผ็ดอะไรหรอก
สุดยอดแซ่บนัวเข้าปากพอดีเลยนี่
เผ็ดหลายก็
เผ็ดเผ็ดนัวนัว กำลังพอดีตามปากตามชอบเลยครับรุ่นแล้วสีสันเนาะครับผม หิวแล้วหิวแล้วครับ มามาครับผมมากินออเดิร์ฟออเดิร์ฟแซ่บนัวขนาดไหนนี่ก็จะมีนี่ครับนี่ ชิ้นไก่ทอดตีนไก่ทอดนี่ก็จะมีกากหมูน้ำเนาะแต่กากหมูนี่ยังไม่ได้แกะนี่ก็มาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟกันก่อนตำแตง เสร็จเรียบร้อยนุ่นแล้วไหม คำแรกเลยจัดจานจัดจานขนาดไหนใส่ปากเต็มเต็ม สุดยอด ตามชอบเลย ตีนไก่ทอดของชอบเข้ากันดี อืม อืม กรอบกรอบ ว้าว จัดจ้าน ตามชอบตามอยากเลยครับผมกินง่ายๆแบบบ้านๆครับ อื้อหือ อืม ขินไก่ ซัดเต็มๆนี่ ปาด ขินตอนปลาร้าตอนปลาแดก ซัดลงไป ว้า จัดจ้าน เคี่ยวชิ้นปลาแดกเนี่ย นัวๆเลย เต็มที่เต็มที่ขึ้นชื่อของปลาแดกเลย บ่ต้องฉีกเนาะนี่เพราะว่าชิ้นของปลาร้าปลาแดกนี่ปลาแดกชิ้นตัวน้อยๆเคี่ยวก๊อบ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  แซ่บมาก เต็มๆเลยครับผม ว้าว